สะพานไม้แกดำครับ สะพานไม้ที่อายุ เก่าแก่เป็น100 ปีครับ สะพานไม้ที่สร้าง ขึ้นเพื่อข้าม หนองน้ำแกดำครับ เนี่ย สร้างขึ้นเพื่อจะข้ามหนองน้ำแกดำครับ แล้วก็สมัยแต่ก่อนบอกว่า ข้ามเพื่อที่ให้เด็กๆเดินทางไปโรงเรียนครับ อยู่อีกฟากหนึ่งครับของหนองน้ำครับ จะได้ไม่เสียเวลาเดินครับก็เลยทำสะพาน ข้าม หนองน้ำซะเลยครับเนาะ เป็นสะพานไม้ครับ ที่อายุ มากกว่า100 ปีครับผม อากาศดีมากครับแล้วก็บรรยากาศดีมากๆครับเนี่ย พวกเราก็ได้แวะมา เยี่ยมชมครับเนาะ มาเที่ยวก็อยากจะมาเห็น ของจริงครับนะ กับความสดสวยความสวยงามของธรรมชาติที่ยังคงเหลืออยู่ครับผมเนาะ สะพานไม้ มีแต่ไม้ครับผมไม้กับตะปู <laughs> แต่ต้องระวังครับเดินต้องระมัดระวัง ว่าอาจจะหล่นลงไปได้ครับนะ ไม้มีผุพังมั่งครับผม โอ้กลับมาเลยครับคุณป้า
จ้าจ้าจ้า
ขอบคุณหลายๆเนี่ยคุณป้าท่านมาเกี่ยวหญ้าทำความสะอาดเนาะ <laughs> เอาไปให้งัวเรา มันเคยแห้งไหมป้า
ฮะ
มันเคยแห้งอยู่บ่ มันเคยได้แห้งหมดบ่นี่ น้ำเนี่ย แห้งอยู่
มีปีนึงแรงค่ะคนจะมาขุดหัวบัว
อ๋อมาขุดหัวบัวเนาะแต่ส่วนมากจะไม่แล้งเนาะ
บ่มีปีนึง
อ๋อมีปีเดียวที่แล้ง
2-3 ปีขึ้นหลังก่อนโควิดสิมาล่ะ
อ๋อ แต่ตอนแรกเนี่ยคนมาเที่ยวหลายบ่
หลาย
เขาจะมาช่วงเย็นกันเนาะ
มาช่วงเย็นพอแต่โควิดมาพาเนี่ยล่ะคนเลยเข้ามา
อ๋อคนตั้งแต่โควิดมามีปัญหาโควิดก็คนก็เริ่มหายไปเนาะ
จ้าเริ่มหาย คนหลาย
แต่น่าจะกลับมาคืนอีกเนาะโควิดหายแล้วเนาะ
เศรษฐกิจก็บ่ดีนะ
แม่นโอ้ยคุณป้าว่าฮอดเศรษฐกิจเนาะเศรษฐกิจบ่ดีนั่นแหละ ขึ้นอยู่กับเศรษฐกิจด้วยเนาะ หาเงินก็ยาก
หาเงินยากมามันก็ต้องใช้เงิน
แมนอยู่ครับผม แต่ถ้ามาช่วงเย็นเนาะ มันจะได้สดชื่นจะได้ไม่ร้อนกลางวันนี่ก็ถือว่าร้อนครับนี่ฮะ สะพานไม้แกดำเป็นสะพานไม้ที่อายุ น่าจะเป็นเกือบ100 ปีหรือว่า100 ปีเลยครับ สวยงามมากครับฝากด้วยครับผมสวัสดีครับ